สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับ มีการ์ด vangaurd ออกนี่เป็นคลิปที่สองของวันนะครับ วันแรกเราคลิปแรกเราระเบิดตั้นไปแล้วคือ v-eb ศูนย์ หก เนี่ยเราระเบิดแกะหลังกล่องไป
ครับ
แกะหลังกล่องไปดูทั้งหมดหนึ่งตั้นมีอะไรก็ไปดูเอาแล้วกัน ไอ้ ชุดนี้นะครับ v-eb ศูนย์ หก อ่านดูชื่อชุดก่อน นี่ตรงนี้ V ขีด อี บี ศูนย์ หก นะครับ พี่ทิ้งลิงก์ร้านพี่ Shopee และ Lazada นะครับ เข้าไปตามลิงก์แล้วก็พิมพ์ v-eb ศูนย์ หก ก็จะมีทั้งแยก clan เป็นกล่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็
หลังกล่อง
หลังกล่องมีหมด อ่ะ เรามาดูชุดนี้ว่าเราได้อะไรบ้างฮิวดูดิ
รอยัลพาราดินสิบใบครับ คาเงโร่สิบใบ โนว่า แกร็ปเปอร์สิบใบ แล้วก็ลิงค์โจ๊กเกอร์สิบหกใบ
นี้เราจะมาถอดดูข้างในทั้งหมด มันก็ได้ทั้งหมด สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบหก ใบนะครับ นี่ครบถ้วน อ่า ก่อนอื่นเราจะมา นี่พี่แยก clan ไว้แล้วนะครับ พี่จะให้ดูกว้างๆไปก่อน เผื่อใครแบบว่าวันหลังมาดู เฮ้ย ตัวนั้นอยู่ชุดไหนวะ มาดูไกลๆแล้วก็พอจะรู้ใช่ไหมอ๋อ มันอยู่ชุดนี้นี่เอง v-eb ศูนย์ หก ก่อนที่เราจะให้ดู พี่วางลูกเต๋าเป็นสีนะ เฮลสีแดงนี่คือ ที่วางนี่คือตัวเก่งๆ เดี๋ยวพี่จะอ่านให้ฟังนะครับ
อ่าครับผม
สีแดงนี่ clan อะไร
คาเงโร่ครับ
โอ้ยแรงแรงฤทธิ์แรงฤทธิ์ต่อไปสีชมพู
สีชมพูเป็นลิงค์โจ๊กเกอร์ครับ
นี่ลีชมพูชมพูชมพูมานี่ แล้วก็เป็นสีเขียวสีแค่อะไร
รอยัลพาราดินครับผม
รอยาวนะครับ ส่วนสีส้มเป็น
โนว่าแกร็ปเปอร์
ด้านตรงนี้นะครับ ด้านตรงนี้ เป็นครั้งแรกที่ว่าโต๊ะเต็มครับ หลุดจอ แล้วก็มันจะให้มานี่ครับ ในหนึ่งกล่องนะครับ
อ่า ก็จะมีกิฟต์
อ่ามี
มาร์เกอร์ เป็นฟอร์สสองใบ Excel สองใบ แล้วก็จะเป็นฟอร์สไลน์โอเวอร์ลอดกับ
อ้าว มีสองสีเว้ย
อ่า มีสองสีเพราะกล่องนี้มีแค่สองสี
ทุกทีทุกทีมันชอบให้ทุกสีใช่ไหมบอล
อ่า ใช่ใช่
ไม่รู้ไปชี้แม่งให้ครบเลยอ่ะ อ่า เราก็จะได้
<laughs> มันให้ให้ตามแคน
ธรรมดาอย่างละสอง แล้วก็ ก็ตามแคนเนี่ยก็ตามที่เห็นนะครับโอเค
อ่าเป็นตามแคนต่างๆอ่า ก็จะเป็นฟอร์สสามใบ แล้วก็ Excel หนึ่งใบ
อืม โอเค เอาละ นี่คือ แล้วก็หลังกล่องก็จะสุ่ม อะไรไป อ่ะ เราเริ่มจากแคนแรกเลยแล้วกัน คาเงโร่
ครับ
นี่เลย มาวางลูกเต๋าก็อ่านเลย
Dragonic Overlord the Great
ตัวหน้ากล่องเป็นฟอย
อ่า ความสามารถนะครับ auto vanguard เมื่อลงสนาม
วางมาเลย
call Dragonic Neo Flame จากช่อง drop ของคุณไม่เกินหนึ่งใบลงช่อง rear guard ความสามารถที่สอง auto ใช้ได้ turn ละครั้ง เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี ถ้า soul คุณมีการ์ดเกรดสาม จ่ายค่า cost counter blast หนึ่งทิ้งการ์ดสองใบจากบนมือ stand unit นี้และ Dragonic Neo Flame ของคุณหนึ่งใบ และ unit เหล่านั้นได้ลบหนึ่งจนจบ turn อ่า ง่ายๆ เข้าใจง่ายๆก็คือ
ว่ามาเป็นภาษาเล่น
เมื่อโจมตีแล้ว เมื่อจบการโจมตีเนี่ย ถ้าเกิดมีเกรดสามใน soul สามารถ
หมายความว่าถ้าไอ้นี่ไลท์ทับเกรดสามไป
อ่า ใช่แล้ว counter blast หนึ่ง
ต่อ
ทิ้งการ์ดบนมือสองใบ ตัวเนี้ยกับการ์ดที่ชื่อว่า Dragonic Neo Flame หนึ่งใบเนี่ย จะ stand ขึ้นมา แล้วก็ drive ของการ์ดเหล่านั้นนะลบหนึ่ง
คือเราทิ้งสองใบแต่แล้วเราได้คืนมาใบหนึ่งแต่ว่า
ใช่ครับ ได้ตัวตีเพิ่มสองตัว
แต่ว่าตัว damage เราคือ ตัวทำ damage เพิ่มใช่ไหม
อ่า ได้ได้ตัวตีเพิ่มสองตัว
มือเขาอาจจะแตกได้หรือจะชนะได้เลยไว้ปิดเกม
ถ้าไม่มี Neo Flame ก็ตัวนี้ stand เดี่ยวๆก็ได้ แต่ถ้ามี Neo Flame ก็จะ stand ขึ้นมาด้วยกัน
stand ด้วยกันเนี่ยคือ rear ด้วยใช่ไหม
rear ด้วย rear
อ๋อถ้า rear ชื่ออะไรนะ
Dragonic Neo Flame ตัวนี้ตัวนี้
ตัวไหนตัวชี้อ่าตัวนี้นะ
ครับ
ตัวนี้ เนี่ยก็คือตัวนี้มันจะลุกด้วยใช่ป่ะ
ครับ ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวเราค่อยอ่านความสามารถกันแล้วเราไล่ไป เราไล่ตามเกรดนี่ต่อไปตัวนี้ว่าไงฮิว
ไฟเลดดากอนความสามารถ auto ช่อง van หรือ rear ก็ได้ เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งคุณส่งการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองคุณลง drop zone เลือก rear guard ของคู่แข่งจำนวนใบตามเกรดของการ์ดที่ถูกส่งลง drop zone โดยความสามารถนี้นะ retire unit เหล่านั้น ถ้าไม่ได้ retire เลยแม้แต่หนึ่งใบ unit นี้ได้รับ critical บวกหนึ่งจนจบ turn ง่ายๆเลย
อืม
ลงมา
อ่าลงมาเป็นไง
van หรือ rear ก็ได้ เปิดใบบนสุดของกองการ์ดเราอะทิ้งลง drop zone แล้ว retire rear guard คู่ต่อสู้จำนวนใบเนี่ยตามเกรดของการ์ดที่ถูกทิ้งไป
อืม เอาละ โอ้ยหลายเว้ย
ถ้าเปิดได้เกรดสามก็ retire เลยสามใบ
เอาไปเลยมึง
แต่ถ้าเกิดเปิดได้เกรดศูนย์เนี่ยเราไม่ได้ retire สักใบ มันก็จะได้ critical บวกหนึ่งจนจบ turn จนจนจนจบ turn หรือถ้าเกิดเราเปิดเกรดสามแล้วเนี่ย
อืม
แล้วคู่ต่อสู้ไม่มี rear guard เนี่ยก็จะได้บวก critical
อ่า
หนึ่งเหมือนกัน เพราะไม่ได้ retire เลย
อ่าต่อไปตัวที่สาม ต่อไปตัวที่สามเฮ้ยมันเหมือนกันเว้ยฮิว
อ่า เป็นรหัส
เก่งซะด้วย
รหัส โอ อาร์กับ
เอามาเนี่ยมาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
รหัสธรรมดา
จริงๆมันตัวเดียวกันใช่ไหม
ตัวเดียวกันครับ โอ อาร์ ก็จะเป็นไร้กรอบ
ไม่ตัวเดียวกันแต่รหัสคนละตัว
อ่า ครับ
แล้วเราใส่ไปแปดใบได้ป่ะ
ไม่ได้ครับ เพราะว่า
อ้าว
มันชื่อเดียวกัน
ชื่อเดียวกันรหัสคนละอันทำไมอ่ะ อ่าใส่ได้แค่สี่ใบนะ
ได้
ต้องรวมกันได้แค่สี่ใบนะอ่าว่าไง
ครับผม
skill สักตัวสักตัว
Dragon Full Armor Buster ความสามารถแรก คอน vanguard rear guard คู่แข่งไม่มี rear guard unit นี้ได้ power บวก สามพัน บวกแม้กระทั่ง turn ฝั่งตรงข้ามนะ ถ้าฝั่งข้ามไม่มี rear guard
โอ้หลายเว้ย
ความสามารถที่สอง auto vanguard rear guard เมื่อลงสนาม คอส soul blast สอง เลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ retire unit นั้นดูการ์ดเจ็ดใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ แสดงการ์ดที่มีคำว่า Overlord ในชื่อการ์ดจากในนั้นไม่เกินหนึ่งใบแล้วนำขึ้นมือสับกองการ์ด
นี่เลย
อธิบายง่ายๆไหมอธิบายง่ายๆก็
เอามาเอาแบบวิธีเล่นอ่ะ
อ่าใบนี้เข้ามา
อืมครับ ปุ๊บ
soul blast สองปุ๊บเลือก retire rear guard คู่แข่งก่อนเลยหนึ่งใบ
ปั๊บ
retire เสร็จดูการ์ดเจ็ดใบบนสุดของกองเราหาการ์ดที่มีติดชื่อ Overlord จากกองขึ้นมือแล้วก็สับ deck
เดี๋ยวนะ retire มันแล้วกูหาการ์ด
ใช่
เออดีเว้ยให้เร็วดีว่ะ นี่ลูกน้องพี่ส่ง ลูกน้องพี่มาส่งข้อความพี่เลยให้ พี่บอลพิมพ์เข้าแชทพี่อะก็บอกว่าไม่ต้องส่งอะไรมาอัดคลิปอยู่มันยกนิ้วมาอีกปิ้ง ก็บอกว่าอัดคลิปอยู่มันจะปิ้งมาอีกเพราะว่า กล้องพี่ไม่ได้ปิดอะไรไว้เลยไงก็เปิดหมด ใครอย่าโทรเข้ามาตอนนี้นะ ด่าแม่ด่าแม่แล้วเขาจะรู้ <laughs> อ่าใบนี้นี่ที่บอกลุกคู่เนี่ย
อ่า อ่า Dragonic Neo Flame auto rear guard เมื่อ Dragonic Overlord the Great ก็คือใบแรกที่เราอ่านไปเมื่อกี้
ไหนไหนไปไหนไปไหนชี้ชี้ชี้
ใบใบนี้เลยใบแรกที่เรา
ชี้ให้โดนชี้โดนนิ้วอ่านั่นแหละ
อ่านี่นี่นี่นะนี่นะ เมื่อ Dragonic Overlord the Great ของคุณโจมตี unit นั้นได้รับ power บวก ห้าพัน จนจบการต่อสู้
อ๋อบวกให้พวกด้วยลูกพี่ด้วย
อ่า จากนั้น soul blast เอ้ย counter blast สอง unit นั้นได้รับ critical บวกหนึ่งจนจบการต่อสู้
ไอ้ยอบวกหนึ่งโอ้แม่งคู่คอมโบ
ก็คือถ้าเกิดตีสองทีก็บวกไปเลยหนึ่งหมื่นแล้วก็คีย์บวกอีกสอง
โอ้โห ตอนตาต่อไปกูรอดกูตีมันก่อนเลยไหม กูตีมันก่อนดีไหมเนี่ยตีตัวนี้ก่อนดีไหม
<laughs> แล้วก็ตัวนี้ลืมบอกนะเผื่อใครลืมตัวนี้ถ้าตอนที่มัน
ตัวไหน
ride เข้ามาเนี่ย
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่หาใบนี้จาก drop เข้ามาได้เลย
เอาแล้วจากดอกเหรอ
ใช่
โอ้ตีไปนี่แม่งแทบจะไร้สาระเลย
ถ้ามี ride เรื่อยๆก็เรียกมาได้เรื่อยๆ
ไม่ตี ไม่ตีก็เจ็บถ้ามันตีไปอุตส่าห์เสียแรงไปเว็บหนึ่งมันเอาตัวใหม่มาคุยอีก
อ๋อถ้าถ้าอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีใบนี้สองใบอ่ะ power ก็บวกตีหนึ่งทีก็บวกหนึ่งหมื่นเลยนะ
อ่าไม่ได้ once per turn ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้อะไรทั้งสิ้น
ไม่ once per turn ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีไม่มีถ้ามีสอง
แล้วเกิดมีสี่ใบอ่ะ
มีสี่ใบก็บวกไปเลยสองหมื่น
กูวางแม่งเลยตึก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 ถ้ามีห้าใบอ่ะโกงนะครับ
ถ้ามี <laughs> โกง แต่ counter blast เนี่ยจ่าย counter blast สองบวกคีเนี่ย
ทุกใบเหรอหรือครั้งเดียว
ต้องใช้ทีละตัว
โอ้โหคอนบ้ากูจะเหลือไหม
ก็แค่ถ้า <laughs> อย่างดีก็มีแค่ห้า
เอาไม่ได้ไม่ได้เอาห้าพันพอแล้ว ต่อไปนะครับ
อ่า ต่อไป Dragonic Burnout
เต็มที่ก็หมื่นหนึ่งเอาไว้ปิดเกมนะ
อันเนี้ย
เก่งไหมเอามานี่
Active ใช้ได้ turn ละครั้ง
พี่สุดคาเงโร่มันแรงไว้รอบเนี้ย
counter blast หนึ่งนำการ์ดเกรดสองหรือสูงกว่าจาก drop zone ของคุณหนึ่งใบ ไปไว้ใต้กองการ์ดคุณ เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ retire unit นั้น ง่ายๆเลย counter blast หนึ่งนำการ์ดเกรดสองหรือสูงกว่า จาก drop zone เนี่ย เอาเข้าไปไว้ใต้ deck แล้วก็เลือก retire หนึ่งตัว
เลือก retire คู่ต่อสู้
ใช่ครับ แล้วก็
เก็บการ์ดเราแล้วก็ retire มัน
ใช้ได้ turn ละครั้ง
เก็บจาก drop ใช่ป่ะ
อ่า แต่ว่าใช้ได้เรื่อยๆ ส่วนใหญ่คาเงโร่เนี่ย skill จะมันเมื่อลง แต่ตัวเนี้ยมันใช้ได้เรื่อยๆ
ย้ำนะครับพี่จะเอาให้ดูแบบตัวที่คิดว่า คิดว่าเก่งนะครับตัวที่ไม่เก่งก็เสียเวลาไปเราก็ไม่ใส่อยู่แล้ว เอาง่ายๆเราไม่โลกสวยนะไม่ต้องให้ดูทุกใบ เอาตัวที่เก่งๆอ่ะตัวอ่านไปก็ไม่ใช้ก็ไม่มีประโยชน์แต่ก็ไม่แน่นะครับลองคอมเมนต์มา อยากให้อ่านทุกใบเดี๋ยวก็ค่อยว่ากัน
อ่า เมื่ออยู่นี้โจมตีฮิตจั่วการ์ดหนึ่งใบ ช่อง vanguard นะ แล้วก็สามที่สองช่อง rear guard เมื่อ rear guard ของคู่แข่งถูก retire ใน turn คุณ retire unit นี้จั่วการ์ดหนึ่งใบ ก็คือพูดง่ายๆ เมื่อ rear guard คู่แข่งถูก
อ่ะ
retire
อืม
ต้องใน turn คุณเท่านั้น ใน turn เราเจ้าของการ์ด
อ่ะก็คือเราเปิดการ์ดปุ๊บ retire ปุ๊บตัวนี้เกิดอะไรขึ้น
retire ตัวนี้แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ
อ๋อ retire จั่วไม่ทำได้ไหม
เอาไว้หาการ์ดใหม่ได้ ไม่ทำก็ได้ เพราะว่า text ที่เป็น
อ๋อไม่บังคับนะถ้ามือ
เทค
พร้อมแล้วเราก็ไม่ต้องทำ
อ่า
แล้วแต่ชอบทางเลือกหรืออยากทำก็ลุยต่อไปไปแค่อะไร
อ่าลิงโจ๊กเกอร์
เทพเจ้าไหม ลิงค์ โจ๊กเกอร์ไม่กี่ใบแต่ว่าแรงอันนี้คือ สาย เขาเรียกอะไรนะหน้ามือไปหลังตีนอะไรนะ
อ่า เปลี่ยน trigger อ่า แปรผันแปรผันแปรผันนะแปรผัน
แปรผันแปรผัน เราต้องไปผสมกับตัวเก่านะ เพราะว่าอย่างเดียวมันไม่พอนะ มันเก่งไม่พอแต่จะเล่นนี้ก็ได้นะ
ใช่ครับใช่ครับ
ทิกมันก็ครบนะ
ที่ให้ครบ
ก็เล่นนะก็แก้แต่ว่าพี่คิดว่าไม่เก่ง พี่ก็ว่าไปผสมกับ delete แม่งเลยไหม
อ่า ต้องผสมกันดีๆตอนนี้
เออผสมแม่งเลยลองดู เดี๋ยวไว้ลองจัดให้ดูแล้วกัน อ่ะมา ตัวแรกเลย เทพเจ้ามาเกตสี่เนี่ย
เทพซากดาวเคราะห์บรันลิงเกอร์ counter blast หนึ่งจนจบ turn คู่แข่งความสามารถ trigger ของคู่แข่งนอกเหนือจากการเพิ่ม power จะเปลี่ยนแปลงตามประเภทที่ระบุต่อไปนี้ ถ้าเป็น critical vanguard ของคุณ critical ลบหนึ่งจนจบการต่อสู้คำว่าของคุณเนี่ยหมายความว่าของการ์ดคู่ต่อสู้นะ ไม่ใช่ของเรานะ
อืม
แล้วก็ heal สร้างความเสียหายให้ vanguard คุณหนึ่ง damage อ่า อันนี้
มันไม่จบ
front คุณทิ้งการ์ดจากมือไอยอันนี้ draw trigger คุณทิ้งการ์ดจากมือคุณหนึ่งใบ และเพิ่ม power ของ front เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเพิ่มให้
อ่าก็คือ
unit แถวหลังแทน
ฮิวก็กลายเป็นเสีย damage
อ่า
draw ก็คือทิ้งมือ front ก็ไปบวกแถวหลัง
ครับ คีก็ลบลบ
เหลืออะไรอีกคีคีก็ลบคีหนึ่ง
ลบ critical ของ vanguard
แค่นั้นแหละง่ายๆ แล้วเราต้องเสียอะไรไหมตัวเนี้ย ต้องเสียค่าคออะไรมากเวลาจะทำอะไรเนี่ย
อ่า ตอนที่ก่อนจะใช้ก็ต้อง counter blast หนึ่งจนจบ turn คู่แข่งก็คือจนกว่าจะจบ turn หน้าของคู่ต่อสู้อะ
ทำครั้งเดียวเลยใช่ป่ะไม่ใช่ว่า
ใช่ครับ
ทำกี่ครั้งเกิดผลกี่ใบไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำแค่ครั้งเดียว ได้ทั้ง
counter blast หนึ่งปุ๊บ
turn
พอใช้เสร็จปุ๊บก็จะเป็น damage check ของคู่ต่อสู้ใน turn เรา turn นี้
สามสิบบาทรักษาทุกโรคใช่ไหม
อ่า แล้วก็
ต้องใช้ turn เราใช่ป่ะ
ต้องใช้ turn เราครับ
โอเคสามสิบบาทชนะทุกโรครักษาทุกโรค
ขอใช้ง่ายนะขอใช้ง่ายตัวนี้เขาหนึ่งเขาหนึ่งเอง
มา อืมง่ายมาก อ่ามาดูสิ
ราชาซากดาวเคราะห์บรัน
ง่ายๆก็ไม่ต้องตีให้มันได้เขา
<laughs>
แพ้แม่งเลย <laughs> อันนี้มาอีกแล้วอาร์ตคู่นะครับพี่น้อง ไม่
ความสามารถ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งจนจบ
เราดูตัวนี้ดีกว่าตัวใหม่
turn คู่แข่งความสามารถ trigger ของคู่แข่งนอกเหนือจากการเพิ่ม power จะเปลี่ยนแปลงตามที่ระบุต่อไปนี้ critical จะเปลี่ยนเป็น critical ลบหนึ่งแทน vanguard นะ แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูเกรดมันหน่อยดิเกรดสาม
heal จะสร้างความเสียหายใส่ damage แทนหนึ่ง
เอาเหมือนกันเลยแต่ได้แค่สองอัน
ได้แค่ critical กับ heal
คือคีกับฮิวโอ้ยเจ็บทั้งคู่แล้วมีเสียเราต้องทำ
อ่าจะ
turn ใคร
อ่าจะต้องทำ turn ของเรา
เหมือนเดิม
เป็น active ใช่ครับ
จ่ายค่าคอร์สครั้งเดียว
ครับ
โอ
อ่าตัวนี้เป็นเกร้ดสามก็
เฮ้ยก็เก่งอยู่ว่ะ
เก่งครับเก่งครับ
เอ้าสามสี่สามสามสาม แปรผันนี่บอกเลยนะ สุดตีน แปรผันนี่พลิกชนะมาแล้วนะ อ่าต่อไป
ดี เค ดาวออโตมาตา ความสามารถคอนช่องความสามารถแรก rear guard unit นี้ได้รับ power บวกหนึ่งหมื่น vanguard ของคู่แข่งได้รับ drive บวกหนึ่ง
เออกูบวกให้มึงไปเลยแล้วไงต่อ
ความสามารถที่สองคอน rear guard
ธรรมดา บวกสองได้ใช่ไหมเอาไปสองได้เอาไปสามได้แล้วเกิดอะไรขึ้น
ครับ ก็จะเราก็จะไปหัน trigger ไง คอน rear guard ทิ้งทิ้ง trigger unit ที่ drive check พบในการได้เช็คครั้งที่ สาม หรือมากกว่าของแต่ละ turn จะถูกนำลง drop zone แทนการนำขึ้นมือ ความสามารถ trigger จะออกผลตามปกติ ความสามารถเนี้ย ถ้าเกิดใช้ combo กับตัวมันเองก็คือบวกได้ให้คู่ต่อสู้
อืม
แล้วก็การ์ดที่ได้เช็คมาเนี่ย ก็จะต้องทิ้งลงไป แล้วก็ ความสามารถของตัวเนี้ยถ้าเกิดเอาไปเล่นพรีเมียมเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาเป็นเกรดสี่ได้ครั้งที่สามเขาจะไม่ได้ขึ้นมือ เขาจะต้องทิ้งเหมือนกัน
อืม แต่ก็ถ้า V ยังไม่ค่อยมีผลนะพี่ว่า มันต้องเป็นแบรนด์ใช่ไหม
อ่า ไม่ไม่ไม่ต้องเป็นเป็นต้องเป็น rear
อ้าวงั้นถ้าคู่กับไอ้พวกเนี้ย
ก็เอามาเกิดมาเพื่อเล่นคู่อยู่แล้ว
เออมันคู่กันเนี่ยเอาเลยครับเฮ้ย
ความสามารถทุกอย่างเกิดในช่อง rear หมดเลย
ไอ้เฮ้ยพี่ก็ไม่ได้ฟังเมื่อกี้นี้ เอามาต่อไปตัวสุดท้ายของลิงจ๊อกอะเกรดสอง เฮ้ยตัวนี้ตัวเก่านี่ว่า
White Outer Wake เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่นี้อยู่ช่อง rear นะเป็น auto เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี vanguard ถ้าในการต่อสู้นั้นคู่แข่งไม่ได้ทำการ call trigger unit counter blast หนึ่งคุณจั่วการ์ดหนึ่งใบเลือก rear guard เกรดสองหรือสูงกว่าของแข่งหนึ่งใบ bind unit นั้นในสภาพคว่ำก็ก็คือถ้าเกิดว่าตอนในตอนที่มันโจมตีใส่คู่ต่อสู้เนี่ยเราต้องตีใส่ vanguard ถ้าคู่ต่อสู้เนี่ยไม่ได้ทำการ
อ่ะท่านี้ตีโป้ง
call trigger มา guard
อืม
counter blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็เลือก rear guard เกรดสองหรือสูงกว่าของคู่แข่งหนึ่งใบ bind unit นั้นในสภาพคว่ำหน้า
ไอ้ยา
ก็เหมือนกับบังคับให้เขาใช้ trigger มา guard ให้การ์ดสูงๆ
ให้เขาใช้ทิกใช้ทิก หมดยางลิงก์ หมดแล้วนะ
อ่าลิงก์หมดแล้ว
ที่เหลือก็เป็นทิกนะ
ครับ
ทิกมี skill ไหม นี่อะไรอ่ะมาที่ฮิว
trig อันนี้คิ คิดอดอไม่มี skill แล้วก็ heal
เอ่อไม่มีดอกพีจีนะดอกพีจีไปหาหลังกล่องเออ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 
หลังกล่องมีใช่ชุดนี้หลังกล่องมี
พี่มีขายนะไม่รู้หมดยังป่านนี้ขายโคตรดีเลยอ่ะต่อไปเป็นแคนอะไร
อ่ารอยัลพาราดินครับผม
เกรดสี่นะเดี๋ยวนี้เล่นเกรดสี่กันแล้ว
อาร์คเซเวอร์ดากอน
นี่แหละตัวนี้ที่เขาขายกันใช่ไหมนี่ตัวเดียวกันใช่ไหม
อ่าสองตัวตัวเดียวกันครับคนละ
อ๋อไม่ใช่ตัวไมเทิร์นที่มาก่อนใช่ไหม
art
กูจำผิดแล้วเนี่ย
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
กูจำผิดเอามาว่าไง
ความสามารถคอน vanguard หรือมือก็ได้ ถ้า vanguard และ drop ถ้า vanguard และ drop zone ของคุณมีการ์ดที่มีคำว่า Blaster ในชื่อ การ์ดที่มีชื่อแตกต่างรวมกันสามใบหรือมากกว่า การ์ดใบนี้ได้รับเกรดลบหนึ่งก็คือเป็นเกรดสามสามารถ ride ทับเกรดสองได้ ความสามารถมันจะเกิดในช่อง van กับมือ
อืม
ความสามารถที่สอง auto ช่อง vanguard เมื่อลงสนาม counter blast สาม soul blast สามเลือกการ์ดที่มีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ดจากกองการ์ด drop zone soul และ damage zone อย่างละหนึ่งใบ รวมกันไม่เกินสามใบ call การ์ดเหล่านั้นลงช่อง rear guard และสับกองการ์ดคุณ ก็จ่ายคอร์สเยอะแต่ว่าเหมือนก็ได้ฮิวด้วยหนึ่งใบ
เออ
เพราะว่าเรา call จากช่อง
นี่สองอาร์อีกแล้ว
damage ได้
ใส่ได้แปดใบเหมือนกันนะเฮ้ย
ครับ
มันก็ครับชงทรงทรงไอ้ฮิวครับช่วงจังหวะนี้แหละ มันถือเป็นตัวเดียวกันนะครับใส่เกินไม่ได้นะเอาต่อไป
อันนี้ก็แปดใบ
เอาคู่กันอีกแล้วอะไรเนี่ย
คู่กันอีกแล้ว เมสไซอานิก
สองอาร์ตมันไม่มีอะไรทำใช่ไหมเนี่ย
เมสไซอานิกลอร์ดบาเตอร์
อ่าเราดูเราดูเอ้ยอันไหนมันของใหม่วะอันนี้ อันนี้น่าจะ art ใหม่กว่าไหม
อ่า
จำไม่ได้อ่ามาสัก art หนึ่ง
art ใหม่ทั้งคู่เพราะ
ไม่ไม่อันนี้คือคล้ายๆตัวเก่าไง
คล้ายๆตัวเก่าแต่ว่าตัวนี้เป็นชื่อใหม่เลยเพราะว่าอันนี้ไม่เคยออกมาก่อนเลย
อ่า แต่อันเนี้ยไม่เคยไม่ค่อยเห็นหน้ามุมนี้ไงเอามามา
ใน turn คุณเป็นความสามารถคอนช่อง vanguard ใน turn คุณ
เดี๋ยวนะขอค่อมหน่อยดิกล้องเนี่ย
ถ้าคุณมี unit ที่มีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ดที่มีชื่อแตกต่างกันหกใบ unit นี้ได้รับ power และ critical เพิ่มขึ้นตาม power พื้นฐานและ critical พื้นฐานของ rear guard ทั้งหมดของคุณ ถ้ามีหกตัวก็จะได้ critical บวกไปอีกห้าเลยเป็นหก
อ๋อ
แล้วก็ power เพิ่มตาม power ของการที่ติดชื่อ Blaster ในสนามทั้งหมด
เอามาเสริมชุดเก่าพอดี
อ่า เมื่อความสามารถที่สอง auto vanguard
อ่าไม่หมดเว้ยไม่หมด
เมื่อคุณได้เช็คพบการ์ดที่มีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ด คุณสามารถ call การ์ดใบนั้นลงช่อง rear guard ที่ไม่มี unit อยู่ได้
อ๋อต้องไม่มี unit
อ่า ก็คือมันมันใช้เพิ่มรอบ
แหมไม่น่าเลยนะ
ใช้เพิ่มรอบตีไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเรามี Blaster ไม่ครบหกเนี่ย เราสามารถตีแล้วไปลุ้นเช็คเพื่อได้เจอแล้วลงมาก็บวกพลังสดเลย
หน้าวางยังไงก็ได้นะแหมใจร้าย อ่ะต่อไปรอย่าไปต่อไปคู่อีกแล้วเหรอ
ใช่ใช่ครับ
อ่ะรอย่านี่มาเป็นคู่เว้ย
อันนี้ตัวเลยอันนี้แอโร่
มา ให้เราเราให้ดูสอง art
อ่า Blaster Arrow
อืมเอาสักเอาสักอาร์ตนี้ดีกว่าอ่านง่ายๆ
ความสามารถ call ช่อง rear guard ถ้ามี unit ที่มีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ดที่มีชื่อแตกต่างกันหกใบ unit เหล่านั้นไม่ถูกเลือกจากความสามารถของการ์ดคู่แข่ง
อ่าก็คือ
ก็คือรี
คล้ายๆ resist
อ่าคล้ายๆ resist retire ไม่ได้
เป็น resist เลย
แต่ยังตีได้อยู่
ห้ามชี้เป้า ด้วย skill
ความสามารถที่สอง auto rear guard เมื่อลงสนามถ้าคุณมี unit ที่คำว่า Blaster ในชื่อการ์ดที่มีชื่อแตกต่างกันสามใบหรือมากกว่า ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ ค้นหา Arc Saver Dragon จากกองคุณไม่เกินหนึ่งใบแล้วนำขึ้นมือคุณจากนั้นสับกองการ์ด Arc Saver Dragon ก็คือตัวนี้
ตัวนั้นนั้นรอกล้องก่อนอ่าตัวนี้
อ่าเป็นเกรดสี่ เป็นเกรดสี่
ต่อไปแม่คู่อีกแล้ว รอยัลอีกหนึ่งคู่ชอบอันไหนมากกว่ากันดูสิ
อ่า ต่อไป Blaster Rapier
อุ้ย โอ้ยายนี่โหดดีเว้ยอันนี้ดีกว่า
ถ้าคุณมี unit ที่มีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ดที่มีชื่อแตกต่างกันหกใบ unit นี้ได้รับ power บวก หมื่นห้าพัน เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ถ้า vanguard ของคุณมีคำว่า Blaster หรือ Arc Saver ในชื่อการ์ด ดูการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดคุณนำการ์ดใบนั้นไปไว้บนสุดหรือล่างสุดของกองการ์ดคุณ
แค่นี้ใช่ป่ะ
ครับผม
ต้องมีกี่ใบนะ
ความสามารถแรกอะต้องมีหกใบ ก็คือ
หกใบในสนาม
รวม vanguard รวมตัวเองด้วยแล้ว
โอ้โหมันยากเหมือนกันนะแต่ไม่รู้เล่นจริงยากเปล่าวะ
ก็ต้องเป็นชื่อแตกต่างกันหมดเลย ง่ายยากยากอย่างนั้น
ยากไหม ขายฝันกันอีกแล้ว อ่ะเราว่าขายฝันกันต่อไป อีกสักคู่มา อีกสักคู่เจอกันไม่ใช่
อ่าต่อไปบัต
รอเจ้า มาบ้านอะไร
บัตเตอร์จาเวลิน
ไม่มีสองละเดี๋ยวนะพี่เลือก art ก่อน ไม่ art นี่ดีกว่า เฮ้ยนี่มันเหมือนในไซยาแมนเลย
<laughs>
เกสไซยาแมนเคยดูดราก้อนบอลเปล่าต่อไป
ในในการต่อสู้ ที่อยู่นี้ boost ถ้า vanguard ของคุณมีคำว่า Blaster หรือ Arc Saver ในชื่อการ์ด unit นี้รับ power บวก สองพัน ความสามารถเนี้ย ขอแค่ boost ไม่จำเป็นต้อง boost boost vanguard ก็ได้ แต่ต่อ vanguard ต้องติดชื่อ
อืม
ถึงจะบวกพลัง ต่อไปความสามารถที่สอง เมื่อ unit นี้ boost ถ้ามียูถ้าคุณมี unit ที่มีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ดที่มีชื่อแตกต่างกันหกใบ คุณเลือก rear guard แถวหน้าคู่แข่งหนึ่งใบ bind unit นั้น ไม่เสีย cost ด้วย bind ไปขอแค่ครบหก
อ่ะเป็นภาษาเล่นสิ
แล้วก็เป็นภาษาเล่นก็
เมื่อ
ตอนที่ unit นี้ boost เนี่ย ถ้า van
บูทโป้ง
อ่า vanguard เราเป็นคำว่า Blaster หรือ Arc Saver เนี่ยจะบวกอันดับแรกเลยบวกพลังก่อน
อ่ะ
สองพัน
สองพันนอกจากบวกตรงนี้แล้วนะ
อ่า
อ่าเราได้อีกสองพันนะ
ครับ แล้วก็ถ้า boost แล้วเนี่ย มีคำว่า Blaster เนี่ย unit ที่ชื่อ Blaster เนี่ยหกใบ รวมกันหกใบที่ชื่อแตกต่างกัน
อืม
เราจะได้ bind rear guard แถวหน้าคู่แข่งหนึ่งใบ
มันจะได้เลยเหรอวะ
ก็ยากไหม
เรายังไขฝัน ต่อไปแค่สุดท้ายแค่อะไรเฮียว
เอาอันนี้ไม่อ่านนี่ อันนี้อ๋ออันนี้ไม่ได้วางลืม
ไม่ได้วางอ่ะ
ลืมลืมไม่ได้วาง
เอาต่อไปแค่สุดท้ายแล้ว
ต่อไปโนวาครับ
โนวาแกปเปอร์เริ่มจากตัวแรกเลยลูกพี่ใหญ่มา เกรดสาม
สัตว์เทวะเลสเอเซอร์ดากอน เมื่อลงสนาม <coughs> counter blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบ call การ์ดจากมือคุณหนึ่งใบลงช่อง rear guard และทำการโจมตี vanguard คู่แข่งด้วย unit นั้น ถ้าการโจมตีนั้นไม่ hit เมื่อจบการต่อสู้ stand unit นั้น ก็คือความสามารถง่ายๆเลยเมื่อลงสนาม เมื่อลงสนามนะ counter blast หนึ่งจั่วหนึ่ง call การ์ดจากมือคุณหนึ่งใบ แล้วก็สั่งตีเลย call ลงมาสั่งตีแต่ถ้าเกิดว่าตีไม่ฮิตเนี่ยก็จะได้
โอ้ย
stand
ไอ
ตัวที่ตี้ไปนั้น
มาดิมาดิ
อ่ะยังไม่หมดยังไม่หมด
เฮ้ยอะไรวะกูไปแล้ว
ความสามารถที่สอง auto vanguard เมื่อ unit โจมตี counter blast หนึ่ง stand rear guard ของคุณหนึ่งใบ อ่าก็
อ่าเป็นธรรมดาธรรมดาของโนวานะครับ
เพิ่ม rest เลย
มีลูกๆเล็กๆกันใหญ่ อ่าต่อไปใบที่สองโอ้โหกระเปียกเดียวเลเวลไอเกตอ่ะย้ำนะครับ ซื้อสี่กล่อง มันเล่นได้เลยนี่เล่นไม่ได้นะต้องเป็นตัวเสริมนะโนวา
ครับ
แล้วก็รอยัลเล่นไม่ได้ไปเสริม
อ่า
ลิงเล่นได้แต่ไม่เก่งต้องไปเสริม คาเงโร่ก็เล่นไม่ได้
ต้องเอาไปเสริมเหมือนกัน
ต้องไปเสริม อี บี ชุดนี้เล่นไม่ได้นะครับ ย้ำว่าเล่นไม่ได้แต่ลิงเล่นได้แต่ไม่เก่งต้องไปเสริม เป็น อี บี ที่แปลกนะครับที่น้อยที่ อี บี จะจะเล่นไม่ได้ปกติ อี บี สี่กล่องจะเล่นได้อะต่อไป
เคดอลเมคานิก auto rear guard เมื่อลงสนามถ้าคุณมีจำนวนการ์ดบนมือ และ rear guard รวมกันสี่ใบหรือต่ำกว่าจั่วการ์ดหนึ่งใบ ความสามารถที่สอง auto เมื่อคุณทำการ counter blast retire unit นี้เพื่อทำการ counter charge หนึ่งก็คือเมื่อเราจ่ายค่า cost counter blast เนี่ย retire มันปุ๊บ
อืม
เราจะได้หงายกลับคืนมา
แลกด้วยชีวิตเลยมึงเกิดมาแค่นี้เองใช่ไหมเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
เป็นอะไรไม่รู้อะ
อืมตัว
เคดอ
ตัวหุ่นยนต์อะไรก็ไม่รู้เนี่ยนางสาร
เมคานิก เกิดมาเพื่อตาย
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ต่อไป เกรดหนึ่ง
สัตว์เทวะสกาเลตเบิร์ดก็สามารถ auto rear guard เมื่อลงสนามใน main phase คุณ soul blast หนึ่ง stand unit ทั้งหมดของคุณ ถ้า stand สองใบหรือมากกว่าใน
เฮ้ย
soul ของคุณมีสัตว์เทวะ White Tiger อยู่คุณจั่วการ์ดหนึ่งใบ
เฮ้ยสไตล์เลยเหรอ
ครับ
ฮะ
เป็นความสามารถ อ่า จะพูดไงดีมัน
อ่าไหนลองลองอธิบายมาดิ
คือความสามารถของโนวามันมักจะมี skill ที่ rest ในช่วง main phase อยู่เยอะ
อ่า
ถ้าเกิดลงมาไปเนี้ยมันก็จะได้ stand เลย
main phase แล้วมันยังลงได้อยู่เหรอ
main phase main phase ยังลงได้อยู่ main phase คือก่อนตี
อ๋อโอเคโอเค main phase ยังลงยังลงยังลงได้อยู่โอเค
อย่างเช่นอย่างเช่น อ่าอย่างเช่นตัวใหม่แวน vanguard เนี่ยสั่งลงมากระโดดลงมาตีเลย
อ่าตัวนี้ใช่ไหม
อ่า ถ้าพอตีเสร็จแล้วถ้าเกิดมันฮิตอ่ะ
อืม
มันก็อยู่ในสภาพ rest ไง
อืม
อันนี้ก็เข้ามา soul blast หนึ่ง stand unit ทั้งหมดของคุณ
โหแล้วบอกเลยว่า
ถ้า stand สองใบหรือมากกว่าแล้วใน soul เนี่ยมีตัวนี้
เอาไหน
เป็นตัวเริ่ม ตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวเริ่ม
อืม ตัวเริ่มเก่งไหม
ก็ความสามารถเหมือนกันทุกตัว
ถ้าตัวเริ่มมันเออ
ถ้ามีตัวเริ่มตัวนี้อยู่จะได้จั่วการ์ดอีกหนึ่งใบ
อ่าแถมพี่บอกเลยถ้าตัวนี้ทำฟอยล์นะ
สวยนะ
โอ้โหหุ่นยนต์ติดไฟดูดิโอ้ยน้ำมันมันท่วมอ่ะน้ำมันมันรั่วไฟแม่งลุกคนขับดูดบุหรี่โคตรสวยเลยอ่ะ
<laughs> เฮ้ยเหมือนไอรอนแมนนะเนี่ย
สวยจริงเลยเนี่ย
เหมือนไอรอนแมนเลย
หมายตัวอะไรนะ ไอรอนแมนบวกเกียร์บัน
<laughs>
ตัวอะไรก็ไม่รู้เกียร์บันรู้จักกันบอกก็ไม่รู้มาอีกคู่หนึ่งสุดท้ายแล้วมะจะปิดคลิปแล้ว
อ่ะ
นี่เหมือนกันสองใบให้ดูอีกแล้วเกตสองเอาใบไหนดีหนอ
เจโนไซแจก
เอาพื้นขาวๆนี่ดีกว่ามา
เจโนไซแจ็ค ความสามารถแรกคอน vanguard rear guard ใน turn คุณ unit นี้ได้รับ power บวกหนึ่งหมื่นบวกสดๆเลยหนึ่งหมื่น
อ่ามาก่อนแล้วสดๆหนึ่งหมื่น
ความสามารถที่สองช่อง rear guard unit นี้ไม่สามารถ stand ได้ใน stand phase ของคุณ
เอาแดก
ถ้าเกิดมันเป็น rear guard เนี่ยจะ stand ไม่ได้ในช่วง
โอเค
stand phase ความสามารถที่สาม active ใช้ได้ turn ละครั้ง rest rear guard ของคุณสองใบ แล้วก็ stand unit นี้
อ่าแลกกันแลกกัน
อ่าเอาไป combo ตัวนั้นก็ได้พอ rest สองปุ๊บไอ้นั่นลงมาก็ stand กลับมาเหมือนเดิม
stand เพิ่มกลับมาไอตัวไหนตัวตัวลุกเป็นไฟเนี่ย
อ่า ใช่ครับ
ทำบุหรี่หล่นเนี่ย หมดแล้วฮะ
หรือว่าลงลงลงมาไอ้นั่นสามารถ stand ได้เลยนะ
อันนั้นคืออันไหนอันนี้จะดูไปไป
ไอไอไอตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไอตัวไฟอะ
อืม
ลงมาปุ๊บก็สั่ง stand ได้เลย
ก็ย้ำนะครับแล้วก็หลังกล่องก็จะได้ นี่เลย Vortex
อ่าเอ้ยไม่ใช่ Protect Force Excel
Excel Force นี่เป็น Force หนึ่งนะครับแล้วก็ Excel
อ่า Excel
แล้วก็ Excel ใบตามรูปตามแคนเนี่ยอ่านี่
อ่า แล้วก็ Force ตามรูปอีกสาม
อ่ะ นี่นะครับทุกอย่างที่พูดมาชุด นี่เลยดูนิ้วดูนิ้วดูนิ้วนี่วีขีด อี บี ศูนย์หก เข้าไปใต้ลิงก์ใต้ลิงก์ที่คลิปนี้นะอ่ะทุย ใต้คลิปนี้มีลิงก์นะครับลิงก์ร้านพี่ Shopee หรือ Lazada พอเข้าไปร้านก็ search V E B V ขีด อี บี ศูนย์หก ขึ้นทุกอย่างครับพี่น้องเอาละครับ ไปครับบ๊ายบายกล่องละร้อยห้าสิบนะสวัสดีครับบ๊ายบาย